นั่งลงนี่เฮ้ยถือไม้ทำไมวางไม้ลงวางไม้ลง วางไม้ลงขยับขยับขยับไปนะ ขยับถอยออกไปขยับถอยออกไป นะขยับไปนั่งด้วยรวมกันเนี่ย
นั่งนั่งนั่ง
จะไปไหนกัน จะไปไหนกัน จะไปไหนกัน
พาเขาไปส่งครับ
อันนี้เป็นนำพาหรือเปล่าเนี่ยสองคนเนี่ย
ครับผม
เป็นนำพา จะพาเขาไปไหน
ไปส่งตรงนู้นนะครับ
จะไปส่งตรงไหน
ตรงนู้นนะครับ
ตรงนั้น จะพาไปไหน
ข้ามครับ
จะข้ามไป
ปาจิโร่
สีดำ
ฮีโร่สีดำ มาส่งที่ไหน
ส่งตรงบ้านที่ผมบอก
เนี่ยนะ
ครับ
ซอยห้าเนี่ย
ครับ
แล้ว แล้วมารับ เราออกไปรับเลย
ไม่เขามาถึงกันแล้ว
นี่มาถึงบ้านก็เลย
เขาเพิ่ง ไปเรียก